อะไรพวกวะ
ไอ้พวกทหารชั้นปลายแถวอย่างมึง
เฮ้ยมึงว่าใครอ่ะ
ไอ้กุณทนและก็ไอ้สาธร
ทำไม
ไอ้งามไส้ มึงมีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกท่านอย่างนี้
ได้
ขอโทษนะ
กูไม่ขอโทษ
กูให้มึงถอนคำพูด
กูไม่ถอน
ถอนเด้
ไม่ถอน
ไม่ถอนโกนแม่งเลย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูให้มึงถอนคำพูดไง
กูไม่ถอน
มึงไม่ถอนไม่
เออ
กูจะสั่งสอนมึงเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ยตัวนะเพื่อน
พวกท่าน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการเอง
ระวังไว้ก่อนนะคุณไทยสว่าง
มึงเข้ามาเลย
อย่าไปไม่
สว่างระวังตัวนะบินหนีไปคุณไทยสว่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดนะ
มึงช่วยเราเหรอ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังตัวไม่ยังค่ะ
ราชบุตรสัญญา
ถึงแม้ว่าท่าน จะท้าสู้กับเราสุริยอ ทั้งทั้งที่ท่านก็รู้ ว่าเราสุริยอนั้นไม่มีฝีมือไม่มี ไม่เป็นไร ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่ยามไม่ได้ วันนี้ เราจะสู้ในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
เก่งจริงกับเขา
ไม่สุริยอ บอกให้หยุดนะ
ไปไหน
อย่าบอกให้หยุด
ของใคร
ของใครบ้างเอาไปรวมที่กูให้หมด
เอา เฮ้ย ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เสียงคนร้อง ขอความช่วยเหลือ
เอา เฮ้ย
เหมือนกันเลยนะ คล้ายๆกัน พี่น้องกันแต่คนละแม่ อ๋อ
พี่บอกให้หยุด สุริยออย่านะ
เฮ้ยไอ้นี่มันมาจากไหนวะข้าวเลย ข้าว
ไปเรื่องนี้น้องกูเป็นพระเอก โอ้โหแพ้ไปแล้ว
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดมาก
ทำไมพวกพระเอกมันเยอะจังวะเอาวะ
ท้าก่อนนะจุกครับ
เจ้าลุง
เจ้าหลอน ทุกคนอยู่ในความสงบ บัดเดี๋ยวนี้ขุนเสือกมาแล้ว
กูชื่อขุนศึก
เดี๋ยวทุกคืน
คุณสงบ
มึงเงียบปากไป
เจ้าหลาน เจ้าจะทำอะไรลูก
หลานเห็นไอ้ทหารต้องสองคน ต้องการจะทำร้ายเจ้าพี่สุรินยอ หลานได้ทนไม่ได้ หลานอยากจะรู้ว่าไอ้ทั้งสองคนนี้เป็นทหารอยู่ใต้สังกัดใคร
สังกัดลุงอีกลูก
ก็ดี เพราะฉะนั้น หลานอยากจะให้ท่านลุงลงโทษไอ้ทหารสองคนนี้ต่อหน้าหลานเดี๋ยวนี้
ได้ ในเมื่อเป็นความประสงค์ของเรา
มัน
ถ้าเช่นนั้น ไอ้ราชมัน จับตัวทั้งคนไปลงทันเดี๋ยวนี้
ได้เลย
ช้าก่อน
พบกับ นางเอกแม่ไม้ริเกไทย
พระเจ้ายามาเว้ย
ดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
พระเจ้ายามาแล้ว
รับบทเป็นพระนางมันครับเปลี่ยนกับน้องเนทครับ
ได้โปรดได้โปรด
เฮ้ย ปัดฝุ่นเลยมึงปัดฝุ่นเลย
พระนางลมหนาวเสด็จแล้ว
กูชื่อเหมัน
เหมันก็ฤดูหนาว
ไอเวนเรียกลมหนาว
เหมันฤดูหนาวเหมือนกันเลย
เออแทนเนสไงที่เป็น
นี่มันเกิดเรื่องราวอะไรกันขึ้น
ลง
ย่าจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
พระชยา
ดวงแก้วทำไมแต่งตัวเงี้ย ไม่ใช่ ยิ่งหายตัวจะเท่าดวงแก้วอยู่แล้ว
ไปดวงแก้วข้างบนนู่น
มึงนี่ปากดีจริงๆเชียว
เออแปลกเนาะ ลิเกตัวนี้แก่เหมือนป่ะ
มึงนี่ปากหมาตลอดนะ ให้เกียรติทรงผมกูด้วย
พระชยาพระยาค่ะ
กูอุตส่าห์ไปไฮไลท์มาตั้งแต่เย็น
เขาเรียกทวายไลท์
กระหม่อมสุรินทา
อ้าว
กลับมากราบพระบาทท่านแล้วพระยาค่ะ
โอ้ยเจริญเจริญค่ะลูก
แหม
สุรินทา
ไว้
พระยาค่ะ
นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยลูกฮะ
กระหม่อมก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อสักครู่พระยาค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเลยลูก
กระหม่อมฉันสรินยอกราบฝ่าพระบาทพระเจ้าย่าด้วย
แหมทีคนนู้นน่ะรับไหวมายังไงลูกคนนี้ชักขาหลบเป็นชักไพ่แอบเลย หลบแทบไม่ทัน
สอนสิงไม่กินกันโว้ย นี่งานหน้ามึงหาไม้กระทาสูงกว่านี้สักหน่อยนะ กูก้มไม่ลง
เอาไปบอกผัวแกแน่
มึงนี่ ผัวกูตายไปแล้วตั้งแต่หัวค่ำ
ไม่รู้ ว่าเรื่องจริงคุยเรื่องจริงคนละ
ขอบคุณค่ะ
นะครับครับและรางวัลน้ำใจนะครับ
โอ้
อุ้ย
ขอบคุณครับเงินนี้ก็ไม่ไปไหนครับจะเอาไป
ขอบคุณนะคะ
เอ่อขยายชุดใหม่นะฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังแปะ ตีข้างเปิดแล้ว
มึงนี่ช่างพูดนะ
อ่าเชิญองค์หญิง
ช่างเจรจาเหลือเกิน
ครับ
ใครจะให้ก็ให้ซะตรงนี้เลยนะ
ครับเออจะขึ้น
จะได้ไม่ต้องขึ้นลงบ่อย
อ่า